องค์กรแห่งความภาคภูมิใจ ส่งเสริมความมั่นคงโปร่งใส บริการรวดเร็วก้าวไกล ด้วยหัวใจ สหกรณ์ เรามาร่วมสร้างความมั่นคง ดำรงไว้ในคุณค่า สร้างพลังแรงแห่งศรัทธา sahakon สามัญเพชรบูรณ์ เรามาร่วมสร้างความมั่นคง ดำรงไว้ในคุณค่า สร้างพลังแรงแห่งศรัทธา sahakon สามัญเพชรบูรณ์ เรามาร่วมสร้างความมั่นคง ดำรงไว้ในคุณค่า สร้างพลังแรงแห่งศรัทธา sahakon สามัญเพชรบูรณ์ สร้างพลังแรงแห่งศรัทธา sahakon สามัญ เพชรบูรณ์
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สามัญศึกษาเพชรบูรณ์จำกัดที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันวันนี้ ก็ขออนุญาตนำเรียนเรื่องกิจการ ของสหกรณ์ในห้วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่าช่วงสามไตรมาสแรกนะครับ รายงานณขณะนี้ณสิ้นเดือนสิงหาคม sahakon มีสมาชิกทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ท่าน นะครับ มีเงินหุ้นของสมาชิก หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท มีเงินฝากของสมาชิก สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท แล้วก็มีเงินที่ sahakon ไปกู้ยืมจากสถาบันการเงินอื่น อีกประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ ก็รวมแล้วเรามีเงินหมุนเวียน อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ที่นำออกมาให้กับสมาชิกได้ดำเนินการกู้ยืมไปเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของการ sahakon มีเรื่องที่อยากจะนำเรียนประเด็นใหญ่ๆสำคัญสองประเด็น เรื่องแรกคือการประชุมสัญจร ซึ่ง sahakon เนี่ยจะจัดประชุมสัญจรสมาชิกในสามจุด ถ้าสถานการณ์โควิดคลี่คลาย แล้วก็ถ้าทางจังหวัดอนุญาตให้เราจัดประชุมได้ เพราะว่าเราจะมีสมาชิกประชุมในแต่ละจุดนี้จุดละประมาณสามร้อยคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าทางจังหวัดอนุญาตนะครับ โดยจุดแรก ในในโซนที่หนึ่งเนี่ยเราจะจัดที่โรงเรียนวิทยานุกูลนารี จุดที่สองเนี่ย น่าจะจัดที่โรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม แล้วก็จุดที่สามน่าจะไปจัดที่โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ ซึ่งถ้าเราจัดได้ก็คงจะช่วงในต้นต้นเดือนพฤศจิกายน ซึ่งก็เป็นการเชิญชวน สมาชิกทุกคนเข้าร่วมประชุมสัญจรนะครับ เพื่อมาพูดคุยกันเสนอแนะปัญหาแล้วก็หาทางพัฒนา sahakon ไปด้วยกันนะครับ สำหรับการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ของปีนี้นั้น กำหนด ประมาณไว้อยู่ที่ช่วงปลายปลายธันวาคมปีนี้นะครับ ถ้าสามารถประชุมใหญ่ได้ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่า สถานการณ์ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาน่าจะคลี่คลายแล้วนะครับ ก็จะเป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปี แล้วก็ปันผลเฉลี่ยคืนก็เรียนว่าตอนนี้เราทำงานที่ sahakon เนี่ยบริหารงานมาครบสามไตรมาสเก้าเดือนแล้วนะครับ เข้าสู่ไตรมาสที่สี่แล้วก็ก็คงจะได้มีการสรุปรายงานผลให้กับเพื่อนสมาชิกทราบนะครับ สัปดาห์นี้ก็เดือนนี้ก็คงจะขออนุญาตนำเรียนเพื่อนสมาชิกเพียงเท่านี้ แล้วก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านได้ ปลอดโรคปลอดภัยแล้วก็ประสบความสุขความสำเร็จใน ทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ